ไม่เอานะ ไม่ไหว มา ถึง บี ที เอส หมอชิดเรียบร้อยแล้วรอขึ้นรถตู้ตอนนี้ก็รอเพื่อนมาเรามาถึงเป็นสองคนแรกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรก็เดี๋ยวข้ามไปเจอกันที่เปโตเลย มา ถึงหน้าปากทางเข้า ทางเข้าอะไรวะ
ไปโต๊ะรอตู้
น้ำตก เปโตรอซูตอนนี้ก็ เขากำลังรอลูกหาบมากันอยู่กำลังถ่ายรูปกับปากทางเข้าก็น่าจะเป็นจุดเช็คอิน อันหนึ่งเสียงไปหมดแล้ว ว่าแต่ รีวิวทางเข้ามาซะหน่อย หลายคนที่ไม่ได้รีวิวทางเข้าเพราะว่าไอ้เฮีย ทางเข้านี่คือทรหดสัตว์ จริงคือผมนั่งรถตั้งแต่ประมาณสองทุ่มครึ่งมาจนถึงเนี่ยตอนนี้เวลากี่โมงวะ
เที่ยงเลยครับ
เที่ยงคือนั่งรถตั้งแต่สองทุ่มครึ่งเมื่อวานมาถึงตอนนี้เที่ยงเพิ่งได้ลงรถ
สงสัย หนูจะหมุน นั่นไป
เราลงตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ อ๋อไป อุ้ย
ตั้งด่านตั้งด่าน
ด่านลอยไหมเนี่ย
ด่านลอยครับด่านลอย
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลย
ตัวไปไม่ถึง
ผมแหกด่านแล้ว กูแหกด่านแล้วไปแล้ว ทางเดินก็ เขาเดินทางนี้กันจริงๆใช่ไหมพี่ ฮะ ในกล้องมันอาจจะเห็นว่าน้ำมันเบานะ แต่เอาเรื่องอยู่นะ ไอ้เต่ามึงจับดาวลอยมาเหรอ
อะไรนะ
จับดาวลอยมาเหรอ
เราลอยแล้วครับ ง่ายที่สุด คนเริ่มต้นก็มาที่นี่กัน
ง่ายที่สุด ใช่
ใช่ไหมบัส
ใช่ใช่ ประมาณที่นี่แหละ เอาจริงนั่งรถมาตั้งแต่เมื่อวานสองทุ่มครึ่ง มาถึงที่เนี่ยเพิ่งได้ออกจากรถตอนเที่ยงแล้วก็เดินเข้ามา โอ้โห สภาพ
มา
ไม่ใช่ที่ไปซื้อมา
มาถึงเฟสที่สองแล้วทุกคน
เล็บไม่ทัน
ดูสภาพพื้นดิ ยังไม่อยากย่ำยังไม่อยากย่ำ <laughs> แป๊บนึง
กางเกงจะหลุดแล้วเนี่ย
กางเกงก็จะหลุดโอ้สภาพแต่ละคน
เหมือนกันเลย
<sighs>
กันจริงตลอดตาล มันยากตรงมันมีหินอะเข้ารองเท้า
ตอนนี้ก็เฟสสองเฟสสามแล้วเดี๋ยวก็น่าจะเจอลึกๆเหมือนเดิมนะถ้ามีโอกาสจะเก็บมาให้ดูแล้วกันแต่ผมว่าน่าจะยากหน่อยเอาตัวเองยังไม่รอดเลยตอนนี้
อันนี้ลงช่องใครเนี่ย
ที่บ้านอยู่รอเลย <laughs>
โอ๊ย
น่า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 
ไม่น่าเชื่อกูลื่น
อุ้ย
<laughs> ไม่น่าเชื่อว่ากูลื่น
ลึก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 อันนี้ลึก
คือเดินมาแป๊บเดียวก็ถึงร้านค้าแล้ว น่าจะเป็นจุด checkpoint ที่จะเข้าไปข้างในอีกทีตรวจบัตร ตรวจบัตร ไม่ใช่บัตรประชาชนนะ บัตรเข้า กลายเป็นว่าเดินในน้ำไม่ดีชิบหายเลย
ลึกจัดอ่ะ น้ำแรงด้วย
จริงก็เย็น สะอาดด้วย ว้า ดูลึกว่ะ
ลึกดิ
ดูลึก เออ
อยากให้เธอรู้
content creator แม่งลำบากเงี้ย
อยากให้เธอ
นึกว่าเมื่อกี้อ๋อ อุ้ย อุ้ยลึก
นี่ซื้อมานาก่อน
เติมพลังกันหน่อย
ซื้อน้ำเหรอครับ
เติมพลังอ่ะ สามป๋อง สิง
สามป๋องสิง เติมพลังเติมพลังหน่อย
โทษนะพี่ผมวางนี่นะ
หนทางยังอีกยาวไกล เฮ้ยอันนี้ถ่ายไม่ได้อันนี้ถ่ายไม่ได้
เติมพลังเรียบร้อย
ทางยังอีกยาวไกล
จากประสบการณ์เดินป่าของกูมาประมาณสามสิบหกปีที่นี่ถือว่าเด็กน้อยมาก เดินได้เรื่อยๆอ่ะ ไม่เหนื่อยอ่ะ ไม่เหนื่อย นี่อะไรเข้าตาวะ เฮ้ยเต๋า ว่าตรงนู้น work
เราจะเข้าได้ไง
กูก็ไม่รู้ นี่เป็นไง จบวิทยาศาสตร์มา การเดินป่า เอ๊ะอะไรวะเนี่ย ยังไงล่ะ
อุ้ย
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวนี้ไว้ก่อน
เกี่ยวอะไร
เกี่ยวหูสองข้างไว้ก่อน
เนี่ย เฮ้ยนี่ไม่ได้นี่มันมีแค่นี้
ไม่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  สวยอะ ถึงจุด พัก ที่สอง จุดพักใหญ่โหแต่ตรงนี้สวยมากแม่งอยู่กลางแบบหุบเขาเนี่ย สวยไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่เพราะว่าตรงนี้ผมต้องพักว่ะ กระเป๋าหนักเหลือเกินส่วนนี้ที่นี่ กูบอกมึงแล้วให้เอากระเป๋าเป้
กระเป๋าขาดเดินลำบากใช่ไหม ไม่ขาดก็เดินยากอยู่แล้ว
โอ้
ไม่มีใครรู้ตอนนี้รู้หมดแล้วนี่
ว่ามึงโง่
หุ้ย นี่ไอสายนี้มันขาดใช่ไหม ตอนแรกมันเป็นกระเป๋าพี่แบบนี้ไอเราไม่รู้พี่เขาบอกว่าเขาดีไซน์มาให้
อ่ะ
แบบนี้
เออแบบนั้นเออนั่นแหละแบบนั้นไหนก็ได้เห็นไหม
โอ้โอ้ขอบคุณครับ
เออแบบนั้นแหละ
เฮ้ย ดูเป็นนักโดดป่าขึ้นเยอะ
เฮ้ย ดูฉลาดขึ้นหน่อย โง่ตั้งนาน นี่ตากล้องเก็บภาพบรรยากาศแล้วตอนนี้ จริงจังจ้า อะไรอีกเนี่ย
ไม่นั่นคือทาง ขึ้นดอยอะ ไกลกว่านี้เยอะเลย พูดไม่ออก ผมพูดไม่ออกเลยเห็นวิวแล้วแบบพูดไม่ออก
สวยเหรอ
เหนื่อย อู้ เราเชื่อพี่ลูกหาบเดินมาทางนี้ <laughs> เพื่อนเราไปทางนู้นแต่เราเดินมาทางนี้ เพราะว่าพี่เขา professional เราก็ต้องตามเขา
ดีกว่าใช่ป่ะ
<laughs> ดีกว่าดีกว่า
ดีกว่าดีกว่าดีกว่า
มันไปตัดทางเดียวกันใช่ไหม เออ ขนาดพี่ลูกหาบนี่ระดับมืออาชีพนะ
ลึกอย่างนี้ ลึกอย่างนี้
เขาแบกของหนักกว่าเราด้วยนะ พี่เขานำอยู่แล้ว นู่นทีมเราอยู่ทางนู้น คนฉลาดเขาเดินทางนี้ อ่ะ ก็ไปจบที่เดียวกัน แม่ เส้นกูนี่มันดีจริงนี่นี่นี่พี่เขาอยู่นี่เราเดินตามมาละ
เอาหน่อย
เอาเหรอ
เชื่อน้องนี่
น้องหลอกกูเมื่อกี้น้องก็หลอกกูให้เดินอ้อมทางโน้น
เฮ้ย จุ่มหน่อยไหมจุ่มหน่อยไหม จุ่มหน่อยไหมเต๋า
อ่ะ
ไปสะพานดีกว่า
อ่ะเอาแค่นี้อ่ะแค่นี้เองเหรอ โอ้โหน้ำอย่างเชี่ยวคือคือมันใกล้นะ อุ้ยกูไม่กล้าเดินเลยว่ะ อุ้ยโอ้โห ไอ้บาสกูว่าอย่าดีกว่าไอ้บาสกลับมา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 โอ้โหดู ถ้าลงไปน่าจะถึงกรุงเทพอ่ะ
มันแรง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 เลย
แรงจริงมาเอาล้างเท้าเสร็จแล้วใช่ไหม
เพื่ออะไรเพื่ออะไรเปียกอะไรเพื่ออะไร อย่า
ไม่ใช่ เดินข้างหน้าสิ เดี๋ยวเราจะถึงเซ็นทรัลพระรามสองนะครับตอนนี้ก็รอรถเมล์ไปต่อก่อน
อ๋อโอเคกี่สายอ่ะ
อ่ะ ก็ประมาณสองสาย
สองสายนี่คือเก้าโมง
กับสิบโมง
โอเค
ไปพัด เล่นแหละ
ว่าจะเอาผ้ามาซักแล้วตกตรงนี้
อ๋อ
เหนื่อยไม่มี
อืม ขยันนะ
เออ ถือไม่ถือ ไป มาถุงขยะบอย อ่าพอดีถ่ายไว้พอดีถึงด่านแล้ว ตอนนี้ก็ ด่านตรวจ ตรวจบัตรประชาชนนะเอามากันด้วย ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ มึงจะบ้า
เขาบอกว่าเลยประมาณสี่สิบห้านาทีเราจะถึงถึงไหนนะ ที่พัก
ถึงที่พัก
ถึงที่พักสี่สิบห้านาที
ใช่
โอเค
ตอนนี้ บ่ายสองยี่สิบ
บ่ายสองยี่สิบก็เป็น บ่ายสามห้านาที
ใช่ใช่
ประมาณประมาณโอเค โอ้สว่างเลยตรงนี้ ฝนตกละหนักละเริ่มหนักละ พื้นพื้นเริ่มไม่ค่อยดีละ
ทางอื่นแล้วอ่ะ
เอากล้องเลยกว่าเครื่องพัง
แม่นไหมนะ
เฮ้ยใช่หรอว่าไม่ใช่แล้ว ก็
โอ้ย ได้ได้ได้
โอ้โหโอ้ ชี้ อันตรายจัด
พักครับพี่ ไปก่อนเลยพี่
ไม่เห็นจุดหมายไป
ในที่สุด finally เห็นสีฟ้าๆแล้วผ้าใบ นั่นคือ จุดพักแรมของเรา
เดินจนตะคริวกินไปสองข้างทุกคนตอนนี้ นึกว่าถึงแล้วยังไม่ถึงเขาบอกขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกนิดนึง เอาจริงก็ไม่น่านิดนะ เอ้ยหรือว่าถึงละ
อ่าขณะนี้ ถึงแคมป์กันแล้วแต่ว่าเต็นท์เรายังมาไม่ถึงรอลูกหาบอยู่ ก็คือไม่ใช่ยาดม เปียกขนาดนี้ปากก็ไม่แห้งแล้ว
ไม่น่าได้ใช้
ลูกหาบยังมาไม่ถึง ก็จังหวะนี้ก็ พอเขาไปอาบน้ำตกแล้วเราก็รอเฝ้าของให้เขาก่อน เกิดใจกับกู เอ้ยไอเต่ามดมาว่ะ
ก็ตอนถึงแคมป์แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วผมก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยเพราะว่าต้องรอลูกหาบเอาเต็นท์มาให้เก็บของไปอาบน้ำกลางคืนก็ดิงแดงดังกันนิดหน่อยเสร็จแล้วก็เข้านอนเพื่อเตรียมตัวอีกวันหนึ่งต้องขึ้นไปยอดมะม่วงสามหมื่น
มา ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นยอดมะม่วง สามหมื่นแต่ว่าเราไปหมื่นห้าก่อน เดินขึ้นมาตั้งแต่ปะกี่โมงอะ ตีห้าเฮ้ย
ตีห้าตีห้า
ตีห้าหรือหกโมง
ประมาณตีห้า
เออ เดินขึ้นมาตั้งแต่ตีห้า ยังไม่ถึงเลยแต่ว่าโอ้โหดูดิ สวยจัด ย้ำอีกครั้งใครไปเที่ยวไหนเขาบอกว่า เดินขึ้นมาเห็นวิวสวยๆแล้วหายเหนื่อย อย่าไปเชื่อ ไม่ไม่จริง สวยจริงแต่เหนื่อยเหมือนเดิม
เดี๋ยวกูจะไปคอมเมนต์ประโยคดิ
โอเคไปกันต่อ ตอนแรกว่าจะขึ้นสามหมื่นแหละ หมื่นห้าก็จะตายแล้ว ลงไปน้ำตกดีกว่า มาตอนนี้ถึงทางแยก น้ำตก เปโตะแล้วก็ขึ้นไปยอด มะม่วงสามหมื่นหมื่นห้า คือจริงตอนนี้เรามีทางเลือกแหละจะลงไปหรือจะขึ้นแต่ว่าเราเลือก
ใจเปล่า แค่นั้นแหละ
นี่อะไรฟ้าโห
อะไรนะเกิดอะไรขึ้น
ฟ้าขึ้น
ใส่ในเสื้อไงใช่ไหมกางเกง
อะไรนะใช่เออครับอก
ไหนดูดิ
มีผ้าเช็ดแว่นไหม
ถ้าฉันไม่ได้พกหรอกเดินป่า <laughs> อุตส่าห์จะหยิบมาถ่ายนะฝ้าขึ้นโอ้โห สภาพ
หลุดละ
เออ น่าจะหมดแล้วมั้ง ไปออกเดินทางละ ดอยมะม่วงสามหมื่นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ไม่จริงๆไอตัวสามหมื่นจริงๆอ่ะมันจะไม่ถึงนะมันจะเป็นแค่ถึงสามกอง แต่ไอ้สามหมื่นจริงมันจะเข้าไปข้างในอีก
อ๋อ
แต่มันก็คือมันเหมือนในในส่วนของนั่นแหละ
แต่เราไปไม่ถึงตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เราไปแค่ถึงสามกอง
โอเคครับ ดีแล้วพี่
มะม่วงสามหมื่นวงเล็บถึงสามกอง คือความเป็นจริงอ่ะที่แบบน่าเดินไปจริงอ่ะว่ามันไม่ใช่มันอยู่ตรงนู้นไปอีก เหมือนเหมือนเกือบติดชายแดนพม่าเลยนะ
<laughs> หุ้ย
คือที่เราอยู่ตรงนี้คือเกือบติดพม่าแล้วนะ
ครับผม
ใช่ครับ
ชายแดนนะทุกคน
ชายแดนพม่าเลย
ไปยาว
ที่ข้ามนิดหน่อยก็คือถึงพม่า
เดินน่องปูดอะ สวัสดีครับคุณลุง โอ้ ลุงพักหายใจก่อนนะสวย สวยสวยสวยเฮ้ยอะไรมันอะ
ต้นไม้
เฮ้ยรู้ กำลังขึ้นมา ไม่จะถ่ายมึงได้แค่นี้แหละ รอชีวิตรอดก่อนนะ
แต่สวย
ถ้าเกิดใครเดินขึ้นมาถึงยอด หมื่นสองพัน นะตรงเนี้ยต้องบอกว่าถ่ายรูปเก็บไว้เยอะๆเลย น่าจะเป็นจุดพักใหญ่จุดพักแรกตั้งแต่เดินขึ้นมานะ แล้วก็วิวสวยมากเห็นน้ำตก ตอนนั้นผมไม่ได้ถ่ายอะไรเลย เพราะว่าตั้งใจถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเก็บฟุตเยอะๆแต่ลืมเก็บ vlog ประเด็นคืออยู่ตรงเนี้ยแต่จังหวะนั้นมันคิดแล้วไม่ออกหรอก ก็เดี๋ยวไปดูรูปดูวิดีโอที่มันถ่ายมาเป็นแนวตั้งมาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปต่อ หมื่นห้าพัน
ตะกี้เราถึงจุดชมวิวหมื่นสองแล้วก็ถ่ายรูปไปเยอะมากไม่ได้ถ่าย vlog เลย ก็ไปดูรูปภาพแล้วกัน โคตรสวยอ่ะ แต่ตอนนี้ เหมือนเข้าป่าเข้าดงอีกแล้ว ก็เดินทางไปกันต่อหมื่นสองไปหมื่นห้าแต่ผมคิดว่าผมน่าจะจบแค่หมื่นห้านะ สามหมื่นไม่รู้จะไหวหรือเปล่าแค่หมื่นห้าหมื่นสองก็จะร้องแล้ว <laughs> ใครอยากมาก็บรรยากาศดีมากดูข้างหลังนี่ ชอบมากเลย feel แบบบรรยากาศเนี้ยมีหมอกมี ฝนฝนอะเที่ยวคือเที่ยวป่าหน้าฝนมันจะเละหน่อยแต่ว่ามันคือมัน บรรยากาศมันดีอะ
หมอกอย่างหนา เหมือนใครปิ้งไก่
โอ้โหดูดิ สุดยอดอ่ะ โอ้ อันนี้ไม่ได้เรียกว่าชันธรรมดานะ เรียกว่า ชัน
นะมันได้อยู่แล้ว
เป็นไง
อะไรเป็นไง
ได้ inspire อะไรบ้างไหม
inspire ได้หลายอย่าง อย่างแรกเลยคือฟิตเนสไม่ได้ช่วยอะไร
อย่างที่สอง
cardio ก็ไม่ ไปไหม
อย่างที่สามกูตอบให้
ว่ามา
มาทำไม
มาทำไม
หิวกาแฟเรียก Grab ดิเรียก Grab ดิ
เออแป๊บนึง
เรียกเรียกเรียก ไม่ใช่ไม่ใช่ใหม่เตรียมเฮ้ยเห็นแล้วเสาอากาศ
แก๊บ จริงปะเนี่ย
หมื่นห้ากู เฮีย เหมือนใน YouTube เลย เขาบอกว่าตอนเราเดินเราจะเห็นยอดเขาลูกที่เราเดิน พอเดินถึงยอดปุ๊บเราก็จะเห็นอีกลูกใหม่ขึ้นมา พอเดินถึงลูกใหม่ขึ้นมา แม่งก็จะเห็นอีกลูกหนึ่งขึ้นมา แล้วกูเป็นงั้นจริงโอ้ ฟ้าประทาน ได้กินข้าวแล้วถึงแล้วเว้ยเสาอากาศ เห็นไหมเนี่ยขาวจั๊วเลยข้างใน น่าจะเห็นแล้วมั้ง ไม่เห็นอะไรเลย
ขาว
ขาวจั๊ว เออจริงกูก็แพ้ความขาวแต่ไม่ต้องขาวขนาดนี้ก็ได้ เฮ้ย โอ้ยแดด ไม่เอานะ กูเพิ่งถึงยอด ถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว เสาอากาศเห็นแล้ว
เออ แล้วร้อยหมื่นห้า เขาเรียกว่าจุดพักกินข้าว ส่วนใหญ่เขาก็จะมาพักกินข้าวที่นี่
อร่อย
กินไปแล้วกินหมดไปแล้วไม่ได้ถ่ายเลยคือขึ้นมาถึงก็
ว่าบรรยากาศดีเนาะ
ใส่เลยเหนื่อย เนี่ยผู้ร่วมทาง
สวยไปหมดอ่ะ
ไหวไหม เฮ้ย จริง
ยอดวิวหมื่นห้าแล้ว ก็เสร็จ สวยเนาะ
เดี๋ยวรอฟ้าเปิด ถ่ายให้ดู
ข้าวไม่ไหวแล้ว
น้ำตกเปโต้อยู่เนี่ย กำลังเดินลงกันเพิ่งจะได้เจอทางดีๆก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก พวกผมไปได้แค่ หมื่นห้า ดอยหมื่นห้าไปต่อไม่ไหวแล้วมัน เหนื่อยด้วยแล้วก็ขึ้นไปก็น่าจะเป็น ฝนตกหมอกขาวๆมันก็ไม่น่าเห็นอะไรเท่าไหร่ ถ้าเกิดแบบมีแสงแดดสักหน่อยแล้วก็ฝนไม่ตกก็อาจจะได้ทะเลหมอกสวยๆแต่นี่คิดว่าขึ้นไปน่าจะเจออย่างนั้นแหละ แต่มันมีมีพี่คนหนึ่งในกลุ่มขึ้นไปนะแต่พวกผมไม่เอาเราลงมาน้ำตกดีกว่า มาถ่ายน้ำตกต่อดีกว่าแต่ต้องบอกว่า ขาขึ้นว่าเหนื่อยแล้วขาลงเร็วจริงแต่ว่า อันตรายนะเพราะฝนตกมากตอนนี้ ลื่นด้วย ปวดขา ขาลงก็ใช่ย่อยแต่มันเร็วกว่าเฉยเอง เต็มหลังเลยเดินมาตัวเปล่าสบายกว่าเยอะ
เหี้ยหมอกวาง
ถึงแล้วเว้ย ตกเปโตรอซู เหนื่อย สวยมาก อลังการสุดๆใหญ่สุดๆโอ้ ผู้ร่วมทีมของเรา อลังการสุด
คือมันสวยมากอะจังหวะนั้นคือมึง คือมันสวยมาก สวยจนแบบ <laughs> ไม่ใช่ ก็จริงมันสวยจริง นี่ต้องบอกว่านี่คือน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ ความกว้างของมันราวประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตรนะ ก็คือถ้าเกิดใครไปถึงตรงนี้นะผมแนะนำให้ถ่ายรูปจนคุ้มไปเลย ไม่ต้องสนใจรอข้างหลังเพราะว่าของคุณจะมาถึงนะเอามันให้คุ้มเถอะ เพราะว่าทางกลับเนี่ยอีกยาวไกล ประทับใจมากๆ ก็สุดท้ายนี้ก็คงต้องขอขอบคุณเพื่อนร่วมทริปคนแปลกหน้าทุกท่านที่เราเจอกันในทริปนี้ สนุกมากทริปนี้สนุกมาก สนุกสุดๆเลยกับแก๊งนี้ ถ้าไว้มีโอกาสก็ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ บาย แต่ยังไม่จบนะคลิป มีต่อ
ไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว
ไอเซฟมันจะเอาคอนเทนต์ไงกูเลยถ่ายมาให้
อ๋อ ถ่ายไม่ทันไหม
ถ่ายถ่ายทันตอนติดแล้ว กูช่วยตัวเองแล้วตอนนี้
ช่วยกูด้วยมาเลย ช่วยตัวเองก่อน
กูขอช่วยตัวเองก่อน ป่านี้ไม่มีมิตร อ๋อ
เฮ้ยเอ้ยตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้อยู่ เฮ้ยเดี๋ยวหาไม่เจอนะ ที่รอยเท้าที่เป็นเป็นแบบว่า เห็นพื้นดิน เสียงกรี๊ดสยองเหลือเกิน ด้วยพระเจ้า
ไปไปช่วยไม่ได้
เหลือข้างเดียวละ อันนี้ตีนเปล่าทุกคน ต้องสลัดรองเท้าทิ้งว่ะไม่ไหวว่ะ ล้วงไม่ได้ด้วย
โอ้ยเฮียมัวแต่ถ่ายมึงไงทำไม
นี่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  บาสรับไป มึงรับกล้องไป รับแผ่นมา กูโดนละ
เอ้า
กูโดนอีกแล้ว
มีทางนู้นเหรอ
นี่
อ่อมจัด
ไปครับ อยากพักแล้ว เจ็บครับผม อย่าหาถอดรองเท้าเดินนะ
เมื่อกี้มึงบอกว่าอะไรนะ
ไม่ เห็นแมลงวันมันแมลงวันป่าแมลงวันป่ามันปีกสวยดี มันมี texture ไง
นี่มาถึงขั้นนี้เหรอ
เฮ้ยอะไร เออ มันป่ามันสวยจริง กูอยากให้เห็นเลย เนี่ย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 ดูดิ เห็นปะ ปีกมันสวยนะเว้ย ดูดิมันลุกดิกลุกดิกด้วยมึงดูดิ
ดาวลอยเพื่อนผมจัดดาวลอยมาหนักอยู่เหมือนกัน ก็คือแบบทริปนี้ก็คือมึนทั้งทริปแบบอื่นๆมึนๆอันนี้เรื่องจริงด้วย
จัดเดินไม่ไหวอ่ะ
ฮะหืมฮะ
อื
กูจะดู
ม อย่า
เอ๊ะดีว่ะมึงมาด้วย